สองลูกนี้เป็นคาบู modify นะทั้งคู่นะครับสเปคเดียวกัน step เดียวกันทั้งคู่นะครับแต่มันไม่เหมือนกันเพราะอะไรอ่ะน้องชายลองดูนะครับนะมันเป็นคนละรุ่นนะครับนะตัวนี้จะเป็นของตระกูล หนึ่งสองห้า เอส ตัวนี้จะเป็นเป็นตระกูลของ หนึ่งสองห้า อาร์ หรือเป็นพวก Dream หรือเป็นพวก X นะตัวนี้ก็จะเป็นรถถูกนะครับรถถูกรถตัวถูกราคาถูกก็จะเป็นคาบูเรเตอร์แบบนี้เป็นแบบไหนที่มันมีถ้วยแล้วมันก็มีก๊อกมีปริมาณตัวอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าตรงนี้จะเป็นตัว S นะจะเป็นรถรุ่นแพงนะครับเหมือนสมัยก่อนนะจะมีรถรุ่นแพงกับรถรุ่นถูกตัวนี้ก็จะเป็นรถรุ่นแพงรถรุ่นแพงก็จะมีตัว ทำให้ประหยัดน้ำมันส่งกล่องไปนะครับก็คือตัวนี้นะครับนะตัวคาบูไฟฟ้าที่เขาเรียกกันนะครับส่วนตัวนี้ก็จะไม่มีตัวไฟฟ้านะครับส่งสัญญาณไปที่กล่องให้กล่องประหยัดน้ำมันอะไรประมาณนี้นะน้องชายส่วนตรงนี้นะครับนะเฮียจะบอกบอกว่าเฮ้ยความแตกต่างมันคือยังไงถ้าสมมติว่าเฮ้ยมันเป็นคาบู modify นะตัว S จะได้เปรียบกว่านะอันนี้ความคิดส่วนตัวเฮียนะครับตัว S จะได้เปรียบกว่าเพราะว่าอะไรน้ำมันยิงปึ้งเข้านี่วิ่งปึ้งเข้านี่นะครับวิ่งไปลงลูกลอยเลยนะครับแต่ตัว R นะครับมันผ่านรูมันเล็กมากเราจะขยายได้ไม่เยอะนะครับตรงนี้เราจะขยายได้ไม่เยอะเลยนะครับแล้วมันก็จะมาผ่านวาล์ววาล์วก็จะผ่านกรองนะครับกรองแล้วค่อยบันดันขึ้นนี่แล้วก็ค่อยลงไปลูกลอยนะครับนะในเรื่องอัตราการไหลของน้ำมันนะครับตัว R หรือตัว Dream ตัว X อะไรตรงเนี้ยจะเสียเปรียบมากกว่าตัว S นะครับตัว S จะจวดกว่าจะดีกว่านะครับจะกักเก็บน้ำมันได้เยอะกว่าและเร็วกว่านะครับแต่ถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะมีวิธีทำยังไงได้มีได้อีกหนึ่งทางนะครับเอาถ้วยคาบูตัว S มาใส่เป๊ะเลยได้เลยเหมือนกันนะครับก็ทำอย่างนี้นะครับนะก็เว็บ X เฮียเฮียไม่ได้ใส่ตัววาล์วแบบนี้เฮียเอาถ้วย S มาใส่เพื่อจะให้น้ำมันมันไหลเร็วและไหลคล่องขึ้นให้มันมาอยู่ในถ้วยได้เยอะๆนะน้องชายนะแต่ถามว่าอย่างนี้ได้ไหมมันก็ได้นั่นแหละแต่กลัวท้ายอ่ะสำหรับลูกสมมุติห้าหกกลัวมันจะไม่พอนะอันนี้แค่บอกไว้อย่างเดียวนะครับนะถ้าแนะนำนะครับให้ใส่ถ้วยตัวคาบูตัว S นะจบแน่นอนน้องชาย